ดูดวงการเงิน ราศีที่รายรับเข้ามาเพียบ เปิดกระเป๋ารอได้เลยจ้า ได้แก่ ราศีมังกร พฤษภ สิงห์ กัน และราศีธนู ราศีมังกร การเงินเริ่มเห็นช่องทางหาเงินใหม่ๆ ขอให้ศึกษาดีๆ อย่าฟังคำใครมากเกินไป ราศีพฤษภ การเงินแม้รายรับมีเข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายยังไม่น้อยลงเลย โชคก็ไม่มี ราศีสิงห์ การเงินหมุนได้ดีกว่าคาด รายรับลงตัว รายจ่ายพอควบคุมไหว แต่ว่าโชคยังไม่มีนะจ๊ะ ราศีกัน การเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายชัดเจน หมุนคล่องขึ้น แถมมีโชคเข้ามาเสริม ราศีธนู การเงินยังมั่นคงดี รายรับมีเข้ามาเรื่อยๆ รายจ่ายก็พอคุมได้ โชคไม่ควรถามถึงจ้า ยังไม่มีนะจ๊ะ ดูดวงแม่นคลิกเลย www.duangdet.com